ดีกว่าเฮาใส่พวกสารเคมีครับ พวกยา แบบนั้นมันเก็บกินบ่ได้ครับ แบบนี้เก็บกินได้ครับ ฉีดแล้วก็กินได้
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ นี่ครับ ผักหนอนเล่นครับ ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยครับ เต็มอยู่ หนอนแต่ว่ามันลี้ครับ จักมันไปอยู่ไส แต่ว่าใบบ่ยั่งผัก นี่ครับ โตมัน มันลี้อยู่ลุ่มใบมันนะครับ บ่ได้กินหรอกครับ เป็นแบบนี้ ถ้าบ่หาทางแก้ คือมื้อนี้ ผมมีทางแก้แบบง่ายๆ แบบประหยัดครับ ครับ นี่ครับคือวิธีแก้ของมื้อนี้ ผมจะใช้ผงซักผ้าครับ ผสมน้ำฉีดพ่นครับ แล้วก็น้ำยาล้างจานครับ สิเป็นยี่ห้อใดก็ได้ครับ ใช้ได้เบิดครับ ผงซักผ้าก็คือกันครับ ยี่ห้อใดก็ได้ครับ ผมใส่แค่หนึ่งช้อนเดียวครับ ช้อนเดียว ใส่กับน้ำ 5 ลิตรครับนี่ครับ คนเข้าไปครับ คือตัวที่สองนี่ก็ น้ำยาล้างจานครับ นี่ครับ น้ำยาล้างจานก็ช้อนหนึ่งคือกันครับ ผสมกันลงไปครับ คนให้เข้ากัน ฉีดพ่นให้ทั่วแปลง คือบ่มีเหลือครับ พวกเพลี้ยพวกหนอนนะครับ ครับ พอเฮาผสมเข้ากันแล้ว บาดนี้เทใส่ถังพ่นครับ ใส่ถังพ่นยา ถ้าใส่ผงซักผ้าหลายกับน้ำยาล้างจานหลาย ตายฮอดผักพู้นเด้อครับ บ่ว่าแต่เพลี้ยเด้อ ผักก็บ่เหลือครับ ผมเคยใช้มาแล้ว ผมใส่หลายแหน่จักหน่อย ตายพร้อมครับ ก็เลยอยากบอกพี่น้องว่าอย่าใส่หลายหลายครับ ใส่พอประมาณครับ บ่แม่นว่าเพลี้ยหลาย อยากให้มันตายเบิด ก็ตายอยู่ครับ แต่ว่ามัน พืชผักที่เฮาตายนำกันครับ ก็เลยอยากบอกพี่น้องว่า อย่าใส่หลายเกินไปครับ ใส่ให้พอประมาณ ดีอยู่ดอกครับ บ่แม่นยาก็ ถึงแม้มันจะบ่แม่นสารเคมี มันก็ดีคือกันครับ นี่คือบ่แม่นคุยครับ นี่คือความจริง เพราะว่าผมใช้มาหลายเทื่อแล้วครับ ครับ คือบัดนี้มาเริ่มฉีดกันเลยครับ เพลี้ยหนอนนี่บ่เหลือแล้วครับบัดนี้ ปลอดภัย ทั้งคนกิน และพืชผักก็บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นอันตรายต่อหยังทั้งนั้นครับ ฉีดไปได้เบิดครับ แต่ว่าฉีดให้มันสีเปียกๆ นี่ครับ ฉีดได้ฮอดมะเขือครับนี่ เขือบ้งกิน หนอนกิน ฉีดได้ครับ ในคราวเดียวกัน เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันครับ มันก็ลามมาหากันได้ เลยฉีดไปนำกันครับ ดีกว่าเฮาใส่พวกสารเคมีครับ พวกยา แบบนั้นมันเก็บกินบ่ได้ครับ แบบนี้เก็บกินได้ครับ ฉีดแล้วก็กินได้ ใบกุดเบิดครับ บ้งเล่นมัน ทั้งบ้งทั้งเพลี้ยครับ ผักปลูกไว้ คือข้อดีก็คือบ่ได้ซื้อกินครับ เฮาปลูกเอง กินเอง บ่ฉีดยาเคมี นี่ครับ ฉีดบักถั่วก็ได้ครับ ฉีดไปคราวเดียวกันเลย ฉีดได้เบิด ปลอดภัย ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งแล้วก็เอาไปทำตามลองเบิ่งครับ ว่ามันสิดีคือผมว่าบ่ ผมก็เลยอยากให้พี่น้องเอาไปใช้ลองเบิ่ง เท่าที่ผมทำมานี่คือมันดีครับ ผมก็เลยอยากบอกต่อพี่น้อง สูตรประหยัดแบบหาง่ายๆ ครับ แค่ผงซักผ้ายี่ห้อใดก็ได้ครับ แล้วก็น้ำยาล้างจานครับ แค่สองอย่างเท่านั้น ผสมกับน้ำมาฉีดพ่นได้เลยครับ ง่ายครับ ประหยัดกับประหยัด ปลอดภัย บ่เป็นอันตรายต่อเจ้าของครับ ดีอีหลีจั่งบอกต่อครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็ไปใช้ลองเบิ่งเลยครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าผมจะหาสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ